อันนี้ก็เป็นบรรยากาศข้างหลังนะคะ นี่ก็เป็นหมองเก็บฟืนค่ะพี่น้องจ้า มีเสียงโทรทัศน์กวนเลยเด้อค่ะอยู่ในป่าก็มีโทรทัศน์เด้ เพราะว่าเบิ่งอันเขาแข่งสกีค่ะ บรรยากาศข้างหลังนะจ๊ะ อากาศก็บ่ค่อยหนาวปานใดนะคะพี่น้องจ้าใส่เสื้อแขนยาวตัวใหญ่มากก็ร้อนค่ะ ที่แรกมันล่มค่ะก็เลยต้องใส่ตัวใหญ่จ้ะ บรรยากาศโดยรวม เจอกันอีกแล้วนะจ๊ะกับ กิจกรรมของเราพี่น้องจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุขคนนะคะเด้อ ยินดีต้อนรับทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lifestyle by สาวสกลชีวิตในต่างแดนจ้าพี่น้อง วันนี้ไม่มีแดดนะคะ ไม่มีแดดหลายวันแล้ว ฝนตกค่ะพี่น้องจ้าเพิ่งหยุด <coughs> ฝนตกทั้งวันยันเช้า ก็กัน พ่อใหญ่ดีใจได้ออกป่า นางไม่ได้ก่อ กิจกรรมหลายวันนาง เครียด พี่น้อง บรรยากาศเหมือดอือคืนนะคะพี่น้องจ้า น้ำแข็งก็ยังไม่ละลายนะคะ ที่หลังเราสิไปมองที่ห้าประเด็นน้ำแข็งนะคะ แต่ว่ามันล่ม วันนี้พ่อใหญ่ว่าถาเกินวันสันนะคะ เพราะว่าอาทิตย์หน้าเราก็จะมาอีก เพราะว่านัดกับหมู่เพิ่นไหวนะคะ อยู่ข้างล่าง นี่นะจ๊ะ กล่องข้างหน้าสิแจ้งเนี่ยกล่องข้างล่างบ่ค่อยแจ้งค่ะ ทะเลน้ำจืดนะคะ ทะเลสาบน้ำจืดจ้า มาพี่น้องจ้ากิจกรรมที่เราชอบอยู่แล้วนะจ๊ะ ขอโทษขออภัยพี่น้องนะคะเด้อไปเยี่ยมไปหาสาพี่น้องจ้า ไปเยี่ยมไปหาสาขอโทษขอขอโทษขออภัยได้หลายเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะจ๊ะมามามาดูว่าเราจะพาทำอะไรข้ามวันนี้นะจ๊ะ ได้อะเดี๋ยวกรอด <coughs> Nu kan dansa, du måste dansa nu klart. <laughs> นี่ไงแดดมาแล้ว พระอาทิตย์อยู่ทางนี้นะคะ นี่ นะคะตรง มองซื้อมือเลยนะคะพระอาทิตย์แสงแดด แดดมาแล้ว แดดมาแล้วพี่น้อง ไม่ได้เจอแดดกันหลายวันเลยนะจ๊ะ แดดกระทบกับต้นไม้
Vackert.
สาวสกลพาพี่น้องมาน้ำแข็งจ้ะ น้ำแข็ง <coughs> ก้อนหินมันก็เมินอยู่นะจ๊ะเฮากับว่าท่านได้อยากยาง พี่น้องน้ำแข็ง แดดออกแล้วก็เสียงนกจ้ะ ลมแห้งค่ะพี่น้องจ้ะ ลมแห้ง บ่กล้าย่างไปพี่น้องยานเมิน ยานเมิน ลมเริ่มมาแล้วจ้ะ ก่อนฟังเสียงลมนะพี่น้อง ตอนเฮามาแห้งลมแห้งค่ะ หมอก หมอกอยู่อันน้ำ อันพ่อใหญ่ อยู่ข้างบน
Österrikiskan kanske uppfattar det här att mm,
Österrikiskan har åkt riktigt starkt det här varvet.
Den chans finns det här. Hon måste ladda extra skott. Som sagt, österrikiskan, som du säger, går starkt.
Åkt snabbast på det här varvet och de som har kommit.
Och nu har hon det jobbigt. Mikolasova måste träffa de två sista skotten här nu för att undvika straffrunda. Och österrikiskan börjar med en bom. Avgörs det här nu ändå kanske? Slo- Slovenskan då? Hon är klar där, tjeckiskan. Slovenskan.
ยังจำมา <coughs> ลืมเอาอัน ลืมเอารสดีมาพี่น้องเอ้ย เอารสชาติของเบคอนแล้วนะคะ ดูสิว่าจะออกมาหน้าตาแบบไหน น่าทานไหมนะจ๊ะ ใส่น้ำมันของเบคอนจ้ะ โอ้ยคือมืดแท้ล่ะพี่น้องฟังท่านนี่ <coughs>
Så. Just.
เสียหายหอมๆเหลืองๆแล้วเราก็จะตักออกนะคะ
Oj, oj, oj. Det var inget bra det där.
พ่อใหญ่เอาเปลือกไข่ใส่น้ำพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ย สูตรเพิ่นเอาเปลือกไข่มานำ
Falang.
ได้กินเปลือกไข่แล้วเจ้ามื้อนี้
Inga grönsaker nu va?
แว่นตา
Vänta.
ย่านตาบ่ได้ใส่
Jag äter bacon så länge. De var goda, jag äter upp det. Alltihop.
Du får säga hur,
ป๊าดพ่อใหญ่หั่นใหญ่โพด
hur mycket du ska ha.
Allihop.
Mm.
โอ้ดู tar de för stor.
Typ koka. Vill du inte göra det?
โอ้ย Inte Ingrid.
Tjoff.
Ja, så.
Jag tappade ut i brasan. Kom ner i elden. Började brinna i riset.
เบคอนออกไป
Mm.
Ta allihop med lök också.
Mm. Big Ingrid.
ข้าวผัดแบบไม่ได้ใส่อะไรเลย เอาความแซ่บของเบคอนมันสิเป็นจั่งใดพี่น้องคะเบิ่งเด้อ เกริ่มไอ้หมูหยอง
Ja. Så är det.
เข้าห้องน้ำแล้วลืม เล่าฟ้าวหลายก็เลยฟ้าวนำเลาเลยลืมซ้ำฝรั่งผัดข้าวจ้ะฝรั่งผัดข้าวฝรั่งทำกับข้าว สอนฝรั่งเฮ็ดข้าวผัดจ้ะพี่น้องจ้า
Falang.
มาจ้ากินนำกันมาที่นี่มากินข้าวผัดนำกัน ลืมเอาซอสลืมเอาเบอันอย่างรสดีมาว่าจะเอารสดีมาใส่ แต่มันได้ความอร่อยของเบคอน ก็
Mm. Jättegott.
ฮ้อนๆแซ่บๆลม
Fasligt gott. Mm.
ลืมนะคะถ้ามักคลิปของเฮากะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้าเด้อขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ผิดเว้าอิหยังผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยได้หลายเด้อค่ะพี่น้องเด้อบ๊ายบาย สวัสดีนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง Hej då แม่
Hej då!
เราเดินเลาะมาจะไปรถนะจ๊ะ เรามาสำรวจดูตรงที่เราเคยเก็บเห็ด เห็ดดำขายาวฮะ
Svamprunda
พี่น้อง
i februari.
<laughs> พ่อใหญ่ว่าเห็ดเกิดเห็ดเกิดในเดือนอันกุมภาอืมนี่เรามาป่า ได้มาแล้วก็อดจะแวะไม่ได้นะคะ มาซื้อน้ำแอปเปิลอีกแล้ว อดที่จะแวะไม่ได้ค่ะ
tjugoelva tjugofyra, ja.
อืม
Det är väl bra.